สวัสดีครับวัยรุ่นในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมพี่จะมารีวิวสกิล Shadow step นะครับผมตั้งแต่ขั้น0นะครับยันขั้น max เลยนะครับในเกมแรกนะครับเราจะเล่นขั้น0กันก่อนเนาะก็นี่เลยนะครับผม Shadow step นะครับผมราคาอยู่ที่ 1,600 นะครับมาจัดไปเลยนะครับแล้วก็ equip มาเลยนะครับผม เฮ้ยทำไมไม่มีรูปอ่ะทำไมรูปหาย <laughs> ที่จริงมันจะเป็นตัวสีดำๆไม่ใช่เหรอทำไมรูปมันหายวะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตออกเกมเข้าใหม่ก่อนนะ โอเคทุกคนตอนนี้สกิลขึ้นรูปเรียบร้อยแล้วแล้วผมเกมน่าจะบั๊กนะผมหรือว่าเซิร์ฟเวอร์ของ Roblox น่าจะบั๊กนะครับ ตอนนี้นะครับเราได้ซื้อสกิลมาแล้วเนาะในราคา 1,600 นะครับนี่หน้าไอตัวไอคอนมันก็จะเป็นแบบนี้นะผมมันก็เขียนว่า Shadow step นะครับ ก็มาเดี๋ยวพี่ลองไปใช้ขั้นแรกให้ดูนะผมขั้นที่ยังไม่ได้อัพอะไรเลยนะพี่จะขอเรียกว่าขั้นแรกนะครับเดี๋ยวไปเจอกันในเกมเลยนะครับวัยรุ่นนะเดี๋ยวพี่จะใช้ให้ดูนะผมว่ามันต้องใช้ยังไงเนาะ โอเคมาครับตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมนะผมกับสกิล Shadow step เอ้าเนี่ยกดใช้เผื่อกดใช้เอ้ยสกิล cooldown ถือว่า ก็นานอยู่นะ <laughs> เหมือนจะไม่นานแต่ก็นานอยู่ว่ะ เฮ้ยอย่ามาอยู่ใกล้กันฮัลโหล มันจะมีเทคนิคการใช้อยู่นะพี่เคยเห็นนะสกิลนะแต่ก็ไม่ค่อยเห็นคนเล่นเท่าไหร่นะครับสกิลนี้นะ มันอาจจะงงนะครับ มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มันต้องใช้จังหวะที่บอลมาหาเรานะครับผมแล้วก็กด Shadow step อ่ะ เอาคิวไปหนึ่งนะครับเดี๋ยวพี่จะรอบอลมาหาพี่นะ รอให้บอลมันลอยมาหาพี่พี่จะกด Shadow step พุ่งเข้าไปแล้วก็ตีบอลนะครับ มาดูกันนะว่าจะได้หรือเปล่านะครับ อย่ามาอยู่ใกล้กลัวเว้ยอย่ามาอยู่ใกล้ ลอยบอลลอยมาแล้ว อ๋อเนี่ยมันต้องใช้แบบนั้นน่ะมันต้องใช้แบบนั้นน่ะ <laughs> เอ้ยตกใจฆ่าได้เฉยก็มาดิก็มาดิครับ บอลลอยมาหาเราอีกแล้วนะตอนนี้สกิลเรายัง cooldown อยู่นะครับ กดสกิลแบบล้อหลอกกดสกิลแบบล้อหลอก ต้องใช้จังหวะโต้กัน1-1อ่ะ เคยเห็นเขาใช้กันนะตอนนี้สกิลเรารีเรียบร้อยแล้วต้องใช้จังหวะโต้1-1นะ เดี๋ยวรอดูรอดูรอดูมาแล้วมาแล้ว มีใครจะ1-1กับเราวะ นี่1-1วะ อ๋อไม่ยอม1-1วะ1-1วะ1วะ เอาพี่กดแล้วไม่ได้วะ ไอ้ <laughs> เหี้ยโดนน้องโกโจค่ะ โอเคมาวัยรุ่นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาอัพสกิล Shadow step เป็นขั้น max แล้วไปเล่นกันดีกว่า อ่ะ อัพเป็นขั้น max ไปเลยนะครับ800นะขั้นแรกนะครับ ต่อไปก็เอาตรงนี้นี่หว่า800แล้วก็อีก 1,600 เนาะจัดไปนะครับผมโอเคเดี๋ยวพี่ขออนุญาตถอดแล้วก็ใส่ใหม่นะ ถอดแล้วก็ใส่ใหม่แล้วก็เดี๋ยวเจอกันในเกมนะผมเดี๋ยวไปเจอกันในเกมที่2เลยโอเคครับวัยรุ่นตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมที่2นะครับผมกับสกิล Shadow step ขั้น max นะเดี๋ยวพี่กดใช้ดูก่อนเลย1ทีนะว่ามันเป็นยังไงนี่มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ <laughs> cooldown รู้สึกเร็วขึ้นนะครับผมแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรแอนิเมชันเปลี่ยนไปนะครับแอนิเมชันของสกิลเปลี่ยนไปเนาะ มาเดี๋ยวเราลองมาใช้กันเหมือนเดิมนะเป็นจังหวะโต้กันนะ จังหวะโต้1-1อะไรเงี้ยลองใช้ดูตอนนี้สกิลเรารีอยู่ ก็มาดีก็มาดี แหมคิดว่าเขาจะตีมาหาเรานะเมื่อกี้เราก็เลยจะพุ่งมาตีใส่หน้าเขาเลยนะ เกิดเขาตีกลับมาหาเราอะนะ อุ้ยใครกดอะไรใครกดแพลตฟอร์ม ฮั่นแน่ฮั่นแน่ใคร freeze ใคร freeze อันตรายนะครับบอกเลย อันตรายนะครับ <laughs> อันตรายนะครับแตกตีมาดิ ตีกลับไปตีกลับมาอีกทีนึง แหมไม่ตีกลับมาวะ เฮ้ยเริ่มเร็วแล้วเริ่มเร็วแล้ว เอาแตก <laughs> ตีมาดิ ตีมาดิฮัลโหล โอ้โหรับได้ว่ะเฮ้ย <laughs> ตีมาดิฮัลโหล โอ้โหรับได้ว่ะเฮ้ย <laughs> เนี่ยไม่ต้องใช้จังหวะแบบเมื่อกี้นะครับเพื่อให้บอลมันเร็วขึ้นเนาะ ไม่ใช่ให้บอลมันเร็วขึ้นดิเพื่อเราประชิดศัตรูนะแบบว่าเข้าประชิดมันจะได้โดนเขาเรียกว่าอะไรเขาจะได้รับไม่ทันอ่ะ เอาอันนี้พี่ก็รับไม่ทันซะเองนะครับเดี๋ยวขอเล่นอีกสักเกมนึงเดี๋ยวขอเล่นสักเกมนึงนะดูใช้ได้สนุกดีเหมือนกัน โอเคครับวัยรุ่นตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมที่3นะผมกับสกิล Shadow step ขั้น max นะเดี๋ยวมาดูกันนะผมว่าพี่จะตายอีกไหมนะครับเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาดูกัน พวกนี้นี่มันเก่งจริงๆเลยนะ ใช้สกิลล้อหลอกไปทีล้อหลอกล้อหลอกล้อหลอก <laughs> ล้อหลอกล้อหลอก ไม่มีผลอะไรนะ แต่ถือว่าเป็นสกิลที่ใช้ฆ่าคนได้นะผมถ้าใช้ถูกจังหวะนะ นั่นแน่นั่นแน่มีดึงบอลแน่แน่แตกหนึ่งแตกหนึ่ง สกิลเรารีแล้วสกิลเรารีแล้วมาขวางทางบอลทำไมล่ะน้อง แหมเมื่อกี้ใช้ผิดจังหวะว่ะ เฮ้ยบอลเริ่มเร็วบอลเริ่มเร็วแล้วบอลเริ่มเร็วแล้วฮัลโหล อ่ะเล่นกันอยู่3คนก็ได้มา เล่นกันอยู่3คนก็ได้มา <laughs> ใช้แบบนี้แล้วตายเองตลอดเลยว่ะแม่งพี่ใช้ไม่เป็นหรือว่าเขาเก่งวะ โอเควัยรุ่นก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับสกิล Shadow step เนาะใครสนใจก็ไปจัดกันได้นะครับผมราคาเนี่ยอยู่ที่ 1,600 เท่าไหร่วะประมาณเท่าไหร่ 3,200 ประมาณ 4,000 นะครับผมอัพขั้น max นะรวมซื้อแล้วรวมอัพขั้น max ด้วยเนี่ยตั้งแต่ซื้อยันอัพขั้น max นะอยู่ที่ 4,000 นะครับผมก็ไปจัดกันเนาะแต่ว่าพี่ไม่ค่อยแนะนำว่ะถ้าพูดถึงตัวนี้นะพี่ก็ยังว่าตัวนี้น่าจะดีกว่านะ <laughs> หายตัวน่าจะยังดีกว่าเลยนะครับผมวัยรุ่น โอเคถ้ายังไงคลิปนี้เนี่ยพี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ